เก็บตัวนึงอ่ะของไป
แหมกะว่าทิ้งไว้ส่วนหนึ่งวันอาทิตย์มาอาจจะได้กลับมาใช่ไหม
ไม่ใช่ ไว้อาบน้ำตอนเช้า
ไม่ ไม่กลับมาแล้ว
เอ้า กลับบ้านนี้
เคนี่ดิ
เออ
เคได้กลับมาแล้ว
พี่เคอย่าลืมนะออกไป
พี่นี่ดิพี่ร้องแย่สุดแล้วเนี่ยปีเนี้ย
โหวตไปด้วย
อยู่ที่ผลโหวตไม่เกี่ยวกับการร้อง
เดี๋ยวทำโชว์ไม่ดีมันก็เท่านั้น
โหวตไปด้วยนะออกไป
พี่ว่าหวังพี่ว่าคงพี่คงไม่ได้ออกไปโหวตไหมวะ จริงๆนะ โอ้โห
ไม่พี่กับพี่เคก็ฝากฝากโหวตด้วยนะว่าออกมา
สุดท้ายไปทั้งหมด
ครับผมเคกับเอิร์ธไปทางคู่
วิกนี้สามคนยืนปากเหวเราไม่เลือกทั้งสามคน
วีนี้
อ้าว
อ่าอ่าพี่พี่พี่เปิร์เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพี่ มันต้องมีหนึ่งคนอ่ะไม่ใช่ครับ ปีนี้เรา เซอร์ไพรส์ แต่สำหรับเราถามว่าเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์
มา
ไม่
มากเซอร์ไพรส์มาก
อ๋อเราเหรอ
สักพักแบบใครได้เดินมาที่ออกไปแล้วอะโซนี่เดินมาทางเข้ามาสองคนนี้ได้เข้าบ้าน
พี่ก็จะไม่สนใจใดๆก็จะตีมันก่อนสองคนเลยแก
แรงอะ ไงไป
แล้วพวกกระเป๋าพวกเนี้ย
ทำไม
ตั้งไว้จัดเสร็จมันก็ เข้าไปให้มั้ง
ไงแล้วก็ไม่ออก
ไม่ใช่ไม่ใช่กระเป๋าไอ้เนี้ยไอ้ที่วีอะ
เขาคงเอาไปให้แล้วอะ อ้าวก็เอาไปด้วยดิ
ใส่กระเป๋านี้ไปใช่ป่ะ
ก็สะพายเล่นขึ้นไปบนนู้นเลยแล้วก็แบบเอาโทรศัพท์ไปซ้อมเพลงในรถ ในเรือก็ว่ากันไป แต่ไปจริงๆนะพื้นห้องน้ำลื่นไปนะเมื่อกี้
จริงจริง
มัน
โอเค
ก็ไปเอาทำยาสระผมหกไว้แล้วไม่ยอมเช็ด
ไม่ได้ทำหกอะไรเลย
ไว้ไม่ต้อง
ไหนโซ่อยู่ไหนไปเรียกมาเลย
หัวนี่มันอย่างดีเลยโซ่
หัวนิ่มอย่างดี
น่าคนสองคนจำเนียงคล้ายๆกันนะ
เขาไม่คล้ายเขาคนละคนละโยชน์คนละญาติกันเลยอ่ะ อันนี้ฝั่งใต้นู้นเกือบกำแพงเพชรอยู่ภาคอะไรอ่ะ
ภาคกลางไม่ใช่เหรอ
นี่กลางเหรอ
ไอ้ ไอ้โต้มันพูดไงนะ
ภาคอะไรวะ
พ่อมอ่ะ พ่อมอ่ะ
<laughs> พุ่มอ่ะพุ่มอ่ะ
ผมผม
ผมว่าพ่อมอ่ะไม่เคยเลยพี่
ผมไม่เคยเลยพี่
ผมอ่ะ ตื่นเต้นมากอะพี่ แล้วผมก็แบบสวดมนต์ทุกวันเลยอ่ะ
ผม
สวดมนต์ทุกวันเลยอ่ะ
ผม
มันจะออกในสุพรรณหน่อยๆแล้วอะของมันอ่ะ พ่อมอ่ะไม่เคยถามหรอกพี่ อันนี้เยอะไปใช่ไหม
อันนี้เยอะไป
เยอะไป
มันผมผม
เออใช่ไหมไบร์ท
ไม่ใช่เอาช้าไป
ทางนี้บอกบอกทางนี้
ต้องทางนี่
เอาทางนี้อ๋อ้
โอ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่
ย แล้วหันใช่ไหมไบร์ท
ทางนี้อย่างนี้เหรอ
เออ
ใช่ไหมเค
ใช่
ไม่คิดไม่คิด
มีการกระบวนการคิดก่อน
โคตรเกลียนเลย
เอ้าทำไมใบว่าพี่อย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ลองทำเป็นใช่ไหมใช่ไหมไบค์กับพี่เอิร์ธ
ใช่ไหมไบร์ท
ทำหน้าแบบเกลียนมาก
อืม ตรงนี้
แล้วทำหน้าแบบไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมไบร์ท
บอกเลยว่าทางนี้
แต่ถึง
แบบแบบเชื่อเลยใช่ไหมไบค์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมเอิร์ธ
ไม่ใช่
ทางนี้
เอาตามนี้
ไม่ใช่ละ
ไบร์ทก็จะบอก
ลืม
ชี้อย่างเดียวพอใช่ไหมเอิร์ธ
ทางนี้
ทางนี้ไอ้เหี้ย
นี่ไหนทางนู้นสิ
เอ้า
นี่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 แปดสามเท่าไหร่
อะไรวะ
สาม
อะไร
แปดสามอะไรสามสิบสาม
อ้าวนี่ไง
แปดสามได้เท่าไหร่
แปดสามสิบเอ็ด เอาคูณเนาะ ยี่สิบสี่
เออ แปดแปดเจ็ดอะ
ยี่สิบสี่อะไรอะแปดบวกสามได้ยี่สิบสี่ใครสอนเนี่ย
ก็สิบเอ็ดไงก็บอกแล้ว
อ้าวไม่มันต้องตอบอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะสี่แปด
เดี๋ยวพอตอบบวกก็คูณ
เออสี่แปดได้เท่าไหร่
ไม่เอาเกลียน
สี่แปดได้เท่าไหร่
สามสิบสองกับสิบสอง
สาม อะไรสามสองสองรวมกันเป็นสี่สี่ โรงเรียนจบโรงเรียนไหนมาเนี่ยฮะ
สามสอง
สามสองอะไรสี่แปดก็สิบสองสิ
ไอ้แม่ เกลียน
พี่
แล้วไบค์เขาไม่ให้คำ มันกลับไปรีไซเคิลได้ทำไมไบค์ทำอย่างเงี้ย
ดูทำท่า จริงจังทำเรื่อยครับ
อ่าอ่าเพื่ออะไร เพื่ออะไรเมื่อกี้ก็จะเออ
เออเพื่อเพลียเพลียเพลีย
ทำพรื้ทำพรื้อะไร
เพื่อเพื่อเพลียเพลีย
อันพื้ก่อนสิ
พันพรื้
อันพื้เสียงแรง
สั่งแล้วพันพรื้
เสียงปันพื้ปันพื้
ไม่ตอนนั้นเหมือนนกมาก
โทรศัพท์โซ่แล้วถามพี่
วันนั้นไม่พันพื้แบบโหดกว่านี้ไหมอ่ะ
มันแหลมไงมันอยู่ในห้องน้ำไงมันกล้อง
มันแบบมันไม่สูงกว่านั้น สูงกว่านั้นอีกแบบ
อันนี้แบบ
มันจะมีแบบ hardcore มานิดนึงด้วยอ่ะ
วิเซลเลยอ่ะ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เอากันลั่นห้องน้ำอ่ะ
แล้วเสียงเหมือนนก
เออเหมือนเหมือนนกแบบ
อัดว่ะ
ยังไงวะ
อะไรเงี้ย
ไม่ให้มันผ่านนี่ไปก่อน ไม่นั้นน้องจะกังวลแล้วทำอะไรได้ไม่ดีคือน้องจะไม่อินไง
อื ม
ดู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 พี่แบบ มันมันเยอะขึ้นทุกครั้งทุกครั้งทุกคราวเลยสังเกตแล้วแบบ
เขาใช่ไหม
อืม
กู เขา
สังเกตปะ
เขากล้ามากขึ้นนะ Watch โซ่ไปทางนี้ ไม่มีโซ่
เยอะขึ้นยังไงพี่ ไม่รู้แบบเดินไปไหนเจอเดินไปไหนก็เจอเดินไปไหนก็เจอโดนดักหมดทุกทางอ่ะ
นี่สมมติ ชีวิต ของฉันเมื่อพบกับเธอ นะนี่ อย่านะ นั่นแหละ เคไม่สังเกตแต่ว่าก็เข้าใจพี่เอิร์ธแหละว่ามันแบบนะมัน มันก็อึดอัดแต่เนาะ
มันมันก็พี่ไม่อยากแบบให้เขา มากกว่านี้แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ไม่อยากให้แบบ
เสียใจ
คนที่แบบ เขาเครียดด้วยอ่ะ
ไอเดียโอเครู้เรื่อง
เออ
ไม่ต้องเครียดเพราะว่า ก็พูดผ่านสื่อไปเลยว่าไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร พี่เป็นคนแบบนี้พี่เป็นคนแบบ
เปล่าพี่ไอบอกว่าไม่มี
อย่างที่เขาบอกกันนะว่าพี่เป็นคนแบบ
เดี๋ยว
ใจเย็นเกินไปหรือเปล่าอะไรมันไม่รู้ดิมัน
มันไม่ใช่ใจเย็นเพราะว่าหนึ่งในลักษณะคือมันไม่ใช่เชิงรุกไงมันเป็นอะไรที่เนิบๆเรื่อยๆเราก็ไม่รู้จะทำยังไงถูกปะ ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เราจะทำไงได้อะก็คือเป็นปกติมายังไงเราก็เป็นปกติอย่างนั้นแต่อย่างที่บอกว่าคนเราพอมันมีความรู้สึกดีๆมันก็ พูดกันลำบากในเรื่องของความรู้สึก เพราะฉะนั้นอืออะไรรู้เรื่องของเขาเหรอ
ใจเย็นใจเย็นรู้ว่า
ก็นั่นแหละ บนรถบัสก็ คือไม่อยากจะนั่นเพราะว่า มันเป็นโชว์ของทุกคนในวันพรุ่งนี้แล้ว อะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบกระเทือนจิตใจของแต่ละคน
พอดูรูปนี้ก็หายเครียดเลย
เดี๋ยวกลัวน้องเฟล
ก็หลังโชว์
พี่เคดูรูปนี้แล้วหายเครียดเลย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยว ดูใกล้ๆดู
หน้าตึงเลยอ่ะเฮ้ยเอามาดูหน่อย เออเอามาดูเอามาดูไหม เอามาดูดิ
มันศพอ่ะ นอนตายมาหลายวันแล้ว จริง
โอ้มา บอกบอกพี่ลุยเรียกร่วมกตัญญูมาเก็บหน่อย
เอกโลกเลย
โอ้ยเธอ
เอาเดี๋ยวไปขำเลย
ขำขำจริงจังทั้งคู่เลยเว้ย พอแล้ว
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย
ปวดท้องเลย
น้ำตาเลย โอ้ยถ้าไม่เอิร์ดูรูปนี้
และรู้ว่าวิญญาณมีจริง
มีอีกไหมมีอีกไหม
หมดแล้ว
ทำไมไม่ถ่ายมาเยอะๆวะ
ไบร์ทมันก็ถ่ายแต่ละช็อตแต่ละคนนี่แบบว่า finale มาก
น้ำมาดูดิ
กูกู
อันนี้ถือว่าดูดีอยู่
นิ้วเนี่ย ไบร์ทนี่มันจอมแบบ จอมทำร้ายชาวบ้านเขาเลยนะ บุ้มบุ้ม
เอาเลย
มาถ่ายพี่อยู่ด้วย ลังหน้าตึงเลยจ้า
ไม่ดีไม่เท่าไหร่แต่ท่าเนี้ย เกเลวมาก เอาดูดิ ขอดูท่าเมื่อกี้ใหม่ ประมาณขึ้นอู่สึนามิประมาณสามวันละรูปแบบละตาโปนเจออย่างเงี้ย
ทุเรศ
ทำไมต้องเติมเอสอะ เจ็บคอเลยเห็นไหมไอ้ไบร์ทนี่
โอ้ย
เป็นคำเชื่อมเป็นทุเรศอะทุเรศอะ
ฮะอะไรนะ
อ๋อ พี่ไม้ถ่ายนี่
เท่ดี
เฮ้ยแต่ตาตาสวยมากเลยนะ
ทำไมจะตลกขนาดนี้
แต่ถ้าอย่างเงี้ย แหกรูมูกับแม่เฮ้ยแม่
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายคน
นอนเถอะ
อันนี้ก็สวยดี
มันจะดึกเกินไปละ
คุณเงาะ
คุณง้อสวยเนาะ
ง้อสวยมากอะคนเนี้ย แต่ปล่อยฉันหลงเลย
อืมเจ็บจังอันนี้
เจ็บจัง
โอเคโอเคโอเคเย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำรูปพี่ดิ เอาเอาไม่เอาไม่เอา
สองนิ้วสองนิ้วต้องอย่างนี้
กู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 
โอเคโอเคโอเคเย้
ดูมันขำดูมันขำดูมันขำ
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องประมาณนี้ต้องประมาณนี้
รุ่นเดียวกันไหม
โอ้โหโก้ เย้
ถ้าจะเป็นสุขขนาดนั้นเดี๋ยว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 
เห็นเห็นแล้วอุ้ย
โอ้ยโทษลูก
แม่ค่ะ
ขำตรงคุปปุ้มมันตลกดี
เดี๋ยวนะ
เก็บของกันเรียน
โอเคโอเคโอเค เย้
โอ้ย yeah
ต้องครูกองครูกอง
โอเคโอเค yeah
อ่าครูกองดิ โอเคโอเค โอ้ยไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้อง โอเค yeah
ทำไมเป็นคนอย่างนี้กันเนี่ย
เออไม่เคมคนแบบนี้อ่ะ ฮะ
ว่าแล้ว เฮ้ยถั่วแปบ
แล้วถั่วเจ็ดอ่ะ
มันอร่อยปะ
ก็กินอยู่ตรงหน้าแล้วยังถามอีก
นี่พี่เครูปรูปนี้อ่ะพี่เคเหมือนเหมือนพ่อมากอ่ะ
พ่อ
อะไร
แกนี่มันสุดๆจริงๆทำไมเป็นคน
อันนี้วันแรก
แล้วก็อันนี้เหรอ
วันแรก ไอ้บอย
มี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 อีกไหมที่หลุดหลุดอ่ะ
เป็นนี่ไง
มันถือว่าซอฟ
ขยับมาขวา
แน่แน่แน่
ง่ายได้ทุกคน
ไม่พี่กำลังบอกว่าติดวิญญาณ อุ้ยอ่ะ ตรงไปตรง
อะไรนึกว่าจะตด
เฮ้ยภาพนี้สวยเออเก่งเว้ยเออ อ๋อนี่ถ่ายเก็บบรรยากาศเอาไว้เผื่อว่าออกไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ไม่เผื่อว่าเราได้เอา
อันนี้ได้เป็นของเราแล้วไง
ใครบอกแกวะ
เอา ก็ของเราไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ไม่เขาบอกแล้วว่า วี ห้า อย่างเดียวที่ไม่สามารถเอาออกไปได้
<laughs>
โอ้ถ้าเป็นผมผมโดนอย่างนั้น ดึงคอเสื้อมันมาแล้วเอาหัวเนี่ยโหม่งเข้าจมูกนี่ครับ
แล้วที่แล้วที่
ไม่
แล้วที่ไลฟ์แล้วที่ไลฟ์ที่เหมือนกันเว้ย หลังจากพอพี่สติแตกตอนมสองอ่ะ พี่ตีตลอดเลย
พี่ เอาละ
เออแล้วแบบโหยแม่งเป็นคนแบบที่กลายเป็นคน
ถึงว่ามีรอยทรงรอยสัก
หลุดไปเลยอ่ะ
อืม
เออเคยคือตอนโรงเรียนมันจะมีโรงเรียนใช่ป่ะมีตัวละลายแบบชมรมเทคนิคสามัคคีอะไรเนี่ยแต่ตอนเย็นพี่ก็ต้องไปละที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 กลับบ้าน
อืม
ทีทีกลับบ้านแบบไปที่
อย่างนั้นเลยอ่ะ
ใช่แล้วทำให้พี่ต้องฟิตเนสทำให้พี่ต้องวิ่งทำให้พี่บ้ารอดอทำให้พี่อยากสักทำให้พี่แบบหัวรุนแรงแล้ววันนั้นพอโกรธมาแล้วพี่จะกลายเป็นแบบคุมตัวเองไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยลืมแปรงฟัน
ยกตู้เย็นยกตู้เย็นด้วยแบบแรงแรงตัวเองอ่ะ
อืม
แต่พี่ตีแบบมสามพี่ร้ายสุดเลยมสาม ที่บ้านคิดว่าพี่เป็นแก๊งสมุไรอ่ะ
โอ้
เพราะว่าช่วงนั้น
เอาดาวกระจายไปปาเขาใช่ไหม
เมื่อก่อนพี่ไม่ได้แบบ พอพี่หลุดอ่ะ พี่ก็เหมือนแบบเป็นคนแบบเยินยอแล้วอ่ะอุ้ยจะเข้าแก๊งด้วยเข้าแก๊ง
อ่าอ่า
ก็กลายเป็นกลายเป็นแบบเออก็มีชื่อเสียงในการเป็นเหมือนกันอย่างเงี้ย
เออ ไอ้ยะ
เรียนเก่งนะ
ทำไมอ่ะพี่บอมเบ้
เรียนเก่ง
เข้าใจปะ
เรียนเก่งแล้วก็ต่อยเก่งด้วยไอ้ยะ
ใช่
ก็ไม่อร่อยเก่ง
เออไม่ไม่ไม่ตอนตอนพี่ยังไม่ได้เล่าตอนนั้น